เราเคยมีกรอบของเราเหมือนกันในการรับงาน
ใช่ คือเราก็อยู่ในวงการมา สิบแปด ปีเนาะ
โอ้
ผมก็มาตั้งแต่ยุคช่องห้า <laughs> นะฮะก็คือเมื่อก่อนถ้าย้อนเวลากลับไปประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมา
มีคนติดต่อไหม
มีคนติดต่อมา แล้วคือผมไม่เอาเลย
หลายเรื่อง
ผมรู้สึกมัน
อืมปฏิเสธไปเลย
ไม่ใช่ทางครับ ไม่ใช่ทางผมตอบอย่างนี้เลยนะ
อืม
คือเราเราแค่แบบไม่กล้าออกจาก comfort zone ของเรา
ค่ะ
อืม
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 เพราะว่าเราเคยเล่นละครละครปกติถูกต้อง
ใช่
อืม
ไหมละครชายหญิงละครพระเอกนางเอกอะถูกต้องไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
ค่ะ
มันจะไม่แบบว่าไม่เคยไม่เล่นละครแบบว่า
แนวนี้
แนวนี้
อ่าทีเนี้ยช่วงพอหลังๆมาเนี่ยวงการ บี แอล มันก็เริ่มเป็นที่รู้จักนะครับ แล้วผมก็เริ่มเขาใช้คำว่าใช้คำว่า normalize เลยกัน
อืม
อ่า
คือแบบเริ่มเริ่มเห็นเป็นเรื่องปกติ
อืม
อ่า
แล้วก็พอมาคุยคุยกับพี่ปอเนี่ย แล้วผมรู้สึกว่าผมอยากเล่นเรื่องนี้ แล้วผมต้องทำยังไงจัดการกับความจิตใจผมยังไง
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็เลยเหมือนไปทำการบ้านมาเยอะครับ
อืม
เลยรู้อ่ามองข้ามทำจนจนสามารถมองข้ามเรื่องเพศสภาพได้
อืม
จนรู้สึกว่าผมเป็นจิตวิญญาณของนักแสดงคนหนึ่งที่เล่นกับนักแสดงอีกคนหนึ่ง
อืม ค่ะ
โดยที่แบบมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเพศแล้ว มันคือความรักของคนสองคน
อ่า ก้าวข้ามไปเลยก้าวข้ามไปเลย
ก้าวก้าวข้ามไปเลยครับใช
เออ่ก้าวข้ามไปเลยเออ
ข้ามไปเลยข้ามไปเลยข้ามไปเลยใช่